หันธรรมยังธรรมคารวาติกาถาโยพนามาเส เยจติตาสัมพุทธาเยจะพุทธาอนาคตาโยเจทระหิสัมพุทโธ พหุนนางโสกนาสโน พระพุทธเจ้าบรรดาที่ล่วงไปแล้วด้วยที่ยังไม่มาตรัสรู้ด้วยและพระพุทธเจ้าผู้ขจัด
โศกของมหาชน
ในการบัดนี้ด้วยสัพเพสัทธัมมครุโน วิหาริงสุวิหาติจา อาทาปิวิหาริสันติ
เอสาพุทธานะธรรมตา
พระพุทธเจ้าทั้งปวงนั้นทุกพระองค์เคารพพระ
ธรรม
ได้เป็นมาแล้วด้วยกำลังเป็นอยู่ด้วยและจะเป็นด้วยเพราะธรรมดาของพระพุทธเจ้าทั้งหลายเป็นเช่นนั้นเองตัสมาหิอาตกาเมนะ มหาตมภิกังคตา
สัทธัมโม
ครุกาตาโพสรังพุทธานาสาสนา เพราะฉะนั้นบุคคลผู้รักตน
หวังอยู่เฉพาะ
คุณเบื้องสูงเมื่อระลึกได้ถึงคำ
สั่งสอน
ของพระพุทธเจ้าอยู่จงทำความเคารพพระ
ธรรม
นาหิธัมโมอธัมโม
จา
อุโภสมวิปาทิโน ธรรมและอธรรมจะมี
ผลเหมือน
กันทั้งสองอย่างหามิได้อาธัมโมนิรยังเมติ ธัมโมปาเปติสุขติงอธรรมย่อมนำ
ไปนรก
ธรรมย่อมนำให้ถึงสุคติธัมโมหเวรักติธรรมจาริงธรรมและย่อมรักษาผู้ประพฤติ
ธรรม
ธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติ ธรรมที่ประพฤติ
ดีแล้วย่อมนำ สุขมาให้
เอสานิสังโสธัมเม
สุจินเน
นี่เป็นอานิสงส์
ที่ตนประพฤติดีแล้ว
นะ บาลี หกบรรทัดแรกมาจากอังคุตตรนิกายจตุกกนิบาตนะ มาจากอุรุเวลสูตรส่วน สี่ห้าบรรทัดล่างนี่เป็นมาจาก อโยครา อโยคราชาดกนะขุททกนิกาย ชาดกนะ เขาสองบทนี้มาผสมกันนะฮะ นะ พระพุทธเจ้านี่ ไม่ว่าจะพระองค์ไหนก็ตามนะที่ว่ากันว่า มีนับไม่ถ้วนเท่ากับเม็ดทรายในมหาสมุทรนะ มากมายขนาดนั้นทุกพระองค์ล้วนแล้วแต่เคารพพระธรรมนะเพราะว่าพระธรรมนั่นแหละทำให้มีพระเจ้า นะอยู่ๆก็มี คนหนึ่งที่บำเพ็ญบารมีมายาวนานไปค้นพบกฎธรรมชาติ ขึ้นมาเข้าใจธรรมชาติทั้งหมดขึ้นมาเขา เรียกว่าพุทธะหรือพุทธเจ้า นะพุทธะแปลว่าผู้รู้เห็นไหม มีคนมาถาม พระเจ้าว่า ท่านเป็น ใครท่านเป็นเทวดาหรือทำไมหน้าตาผ่องใสเหลือเกิน ท่านเป็นมารพรหมยมยักษ์อะไรที่ไหน ทำไม ผ่องใสผิดมนุษย์มนาเขานะ จะเรียกท่านว่าอะไรดีนะ นะพระเจ้าก็ตรัสว่าเรียกเราว่าพุทธะเถิด นะเพราะกิเลสที่จะทำให้เราเป็นมนุษย์หรือกิเลสที่จะทำให้เราเป็นเทวดาตอนนี้เราถอนออกได้หมดแล้ว นะจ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 ะบอกว่าเป็นอะไรก็บอกไม่ได้จะบอกว่าเป็นคนก็ไม่ใช่นะเพราะความรู้สึกยึดถือว่าเป็นอะไรเนี่ยมันไม่มีอยู่ในใจนะพระเจ้าก็เลยบอกว่า เรียกเราว่าพุทธะมันพุทธะคือผู้รู้รู้อะไรก็รู้ธรรมะนั่นเอง นะ ฉะนั้นพระเจ้าจึงเคารพพระธรรมนะ นะแล้วบทล่างที่ท่านเอามาเสริมก็เป็นการสรุปว่าธรรมะนี่เป็นยังไงนะรักษาผู้พุทธธรรมยังไงเป็นต้นนะ